ค่ะมาเบิ่งหัวบรรยากาศตอนแปดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ คนก็ยังหลายอยู่เด้อ งัวก็หลายอยู่ นะคะโอ๊ย มีหอดอีหยังนี่ <laughs> มีหอดแพะพร้อม โอ้ย คือตาหักแต่ ตลาดงัวแต่ว่ามีแพะพร้อม อืม เป็นตาหักคัก งัวนะ แปดโมงสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ งัวออกหมดแล้วนะคะเหลืออยู่บ่หลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถามแม่นี่ก่อน หนูเห็นแม่หนึ่งงามงาม เดี๋ยวมาถามกันกัน แม่นี่อยู่เมืองสวงแท้เลยอู้ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหน้ำพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับผม
แม่นี่เปิดไว้เท่าใดคืองามแท้
เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
ป้าด
ผมจะพูดถึงนะรอสำไหนครับ
สาว สาวหรือว่า
นั่น นั่น
<laughs>
มาฐานนั่น
ท้องแรกครับว่าสาวท้องแรก
เอาทองแล้วบ่ค่ะ
ท้องแรกท้องเจ็ดเดือน
ทองเจ็ดเดือนแล้วค่ะโอ้เจ็ดเดือนทองยังไว้ค่ะสมยังไว้
ท้องช็อกโกแลต
โตโตเพิ่นเด้อค่ะโตเพิ่นมีสายพันธุ์ไหน
อาปาเช่
อ๋ออันนี้ลูกสาวอาปาเช่มาผสมกับช็อกโกแลตเนาะค่ะ
ครับ
ป้าสูงเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอืม บ่มีตำหนินะคะงามเมืองลันเนื้อลันนาง
เชื่องเชื่อง
ค่ะ มื้อนี้เอามาหลายบ่ค่ะห้อย
เอามาหาตัวเหลือตัวเดียวนี่แหละ
โอ้แสดงว่ามื้อนี้ตลาดเดินดีบ่
กะเอาง้วเนื้อครับง้วเนื้อ
โอ้เอางัวหน่อยมามื้อนี้อันเวียดเขาอยู่แม่นบ่
นี่ไงตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อมื้อนี้เวียดกับเขาปกติอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะห้อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าห้อยยังเนาะค่ะห้อยออดเมืองสวงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
หอยออสเมืองสวงครับ ครับผม
งัวงามๆนะคะหรือว่าผู้ใดอยากไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ไปได้เนาะ
ครับผม
ค่ะอายุเมืองสวง
โทรหาได้ครับ
โทรหาได้ไปไปได้นี่ค่ะงัวเพิ่นงามๆนะคะตัวนี้เป็นเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
เป็นว่าไปนางเอกประจำฟาร์มนะ
เออนางเอกประจำฟาร์ม อ่ะลูกสาวเอาไปเชผสมช็อกโกแลตแล้วเจ็ดเดือนเนาะเอาไปนี่ก็คือบ่กี่เดือนกับคลอดเนาะ งาม
ไปรุ่นได้เลยครับ
ไปรุ่นได้เลยปัดเบิ่งลันเนื้อและหนังโครงสร้าง
มั่นใจกับตัวต้องครับ
โอ้ โอ้ค่ะ ขอบคุณหอยหลายๆค่ะหอยออดค่ะขอบคุณนะคะ อืมนี่ค่ะนี่กับควายเนาะ ตัวนี้ก็งามเด้ ควาย เดี๋ยวนี้ไปถาม ถามแม่นี่ ว่าแปดโมงแล้วยังงามอยู่เนาะ ยังหลายอยู่เลยยังพอมีเห็นทายอยู่ โอ้ย มาสายแต่กับแต่กับมาอยู่เด้อ นี่ไปต้องทายยังสิ อันนี้แม่ลูกแท้เลยค่ะ งัวพี่บ่ค่ะ โอ้ย เปิดไว้เท่าไหร่ค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่นี่ค่ะพี่ เจ็ดสิบเก้าแม่ลูกลูกจักปีแล้วนั่น
แม่น
อ๋อเก้าสิบห้า ผู้หนึ่งเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบห้าแม่ลูกลูกจักเดือนเหรอคะลูกจักปีเหรอคะ
ลูกได้สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะคะ ลูกที่เท่าใดพอแล้วคะ
ลูกออฟฟอร์ดครับ
ลูกลูกที่เท่าใดพอแล้ว
ลูกแรก
อ๋อ ลูกแรกลูกสองในทองนะคะอ๋อแสดงว่าทองแล้วลูกสิบเดือนนะคะนี่ ลูก ลูกสาวออกฟอร์ดนะคะนี่ อืมโอ้ยย้อนแสง ย้อนแสงนะคะว่าเห็น นี่ค่ะ แม่เพิ่นอันลูกสองในทองผสมได้จักเดือนแล้วค่ะ
แม่น ผสมที่เขาสองเดือนแล้ว
อ๋อแต่ว่าตรวจท้องมาทันใดเนาะ
แม่นครับผสมช็อกโกแลตเลยครับ
ผสมช็อกโกแลตนะคะแต่ว่าลูกสาวงามแห้งเด้อนี่ สวยค่ะ แม่ลูกนะคะ โอ้ เป็นตาหักกันเนาะ
แม่นครับหากันบ่ได้
<laughs> เป็นตาหักกันค่ะ
หากันบ่ได้
<laughs> ปากันว่าได้ อุ้ยลูกงามค่ะ เบิดลูกสาวช็อกโกแลตงามค่ะคันเบิ้งอันนี้ว่ามันเป็นลูกเคฟสามหนึ่งคนละ
เป็นลูกเป็นลูกออฟฟอร์ดครับ
อ๋อดูนะลูกออกฟอร์ด
แม่นในท้องช็อกโกแลต
อ๋อในท้องช็อกโกแลตนะคะพี่มาจากโตมานี่
ซื้ออยู่นี่ครับ
อ๋ออันนี้ซื้ออยู่นี่แล้วก็
แม่นครับ
ไปต่อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะฝากเบอร์โทรนะคะพี่
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
สองสามเจ็ดแปดครับ
สองสามเจ็ดแปด
หนึ่งสี่ห้าครับผม
หนึ่งสี่หาหอยยังเนาะจ้า
ห้อยไว้กาฬสินธุ์ครับผม
หอยไหว
ครับผม
กาฬสินธุ์นะคะ
แม่นครับ
อ่าเพื่อสนุกสนใจก็โทรหาหอยไหวนะคะ อันนี้เก้าสิบห้านะคะ นี่แม่ลูกลูกงามๆแม่ก็งามนะคะโครงสร้างดีเป็นแม่เพิ่นลูกกระทบเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่ ค่ะมื้อนี้ตลาดเป็นยังไงคะพี่
ครับพอได้ขายอยู่ครับ
สายเลี้ยงเขาบ่คะ
หลายอยู่ครับเพิ่นเขามาหลาย
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้สายเลี้ยงเขาหลายเนาะ
ครับขายไปสองสามตัวแล้วครับ
อ๋อค่ะ กับทิศทางเดี๋ยวพี่เป็นตาคือบ่
น่าจะคืออยู่ครับเพราะว่าเวียดนามเขาเขาเขาไปเบิดแล้ว
อ๋อเวียดนามเอางัวเข้าไปหมดแล้วบ่วะ
<laughs> แม่นครับงัวเลี้ยงมันเริ่มน้อยลงแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
ส่วนหลายเวียดเวียดนามก็สิซื้อสายเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะพี่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่เขานี่เป็นต้นงัวงามเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นี่ก่อน อืม เพิ่นพากันคุยกันอยู่ <laughs> เพิ่นคุยกันอยู่ นี่ นี่ค่ะ แม่นี่ก็งามเลย ขนาดโอ้ขนาด ซ้ายแล้วนะคะมันก็ยังมีเบิ่งนี่อยู่ อันนี้น่าจะนี่กันแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวเขามาถามแม่นี่อุ้ยคืองามแท้ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
เปิดไว้เท่าใดคืองามแท้
เปิดไปสามสิบเจ็ดครับ
ฮะ
สามสิบเจ็ดนะครับ
สามสิบเจ็ดบาทลูกสาวยังนี่
เอาไว้ก็ได้ถามเจ้าของเพิ่นนะครับอันนี้ว่าตัวใดลืมถามเพิ่นของเพิ่น
โอ้คืองามแท้ โอ้สามสิบเจ็ดเนาะพ่อ
แม่นครับแม่น
จักเดือนแล้วนี่ฮู้บ่
ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันเด้อบัดนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลันหนาเลือดแล้วนางปาด ลูกสาวบ่ฮู้ <laughs> ลูก เพิ่นผสมพอดีไว้อยู่นะคะแต่ว่าพอเพิ่นอาจสิ บ่รู้ว่าตัวใดเพราะว่าบ่มีใบมีหลอดมาแต่ว่างามอีหลีค่ะปาด กกหาง เขาเอิ้นหางหยังนี่พ่อหางแงะ
โอ้ยเนี่ยผมก็เป็นพ่อค้าเนาะผมอันก็บ่รู้จักเกินตอนไปหาหยังหาแง่หาหยัง
หางแงะ
ผมบ่รู้จัก
<laughs> งามอีหลีเบิ่งเด้อตัวอยู่อยู่ขอนยอนอยู่ โอ้ย ว่ามัน โอ้คือตาหักแท้ พ่อนี่นั่นต่อรองได้บ่นี่สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้า
ครับครับครับ
ต่อรองได้อยู่เนาะค่ะเป็นผู้ใดสนใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อมาจากโตมื้อนี่
ตัวเดียวเนี่ยนะครับ
อืมซื้อต่อเพิ่นมา
แมนครับ
เอาคือตาหักแท้ หูพร้อมนะคะนี่ทั้งหูทั้งเชียง พ่อฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
ศูนย์สามหนึ่งสี่
ศูนย์สามหนึ่งสี่พ่อหยังจ้า
พอพอเซียนครับพอเซียน
พ่อเซียนงัวอยู่ไสพ่อ
อยู่ว่าปีครับ
งัวอยู่ว่าปีคันผู้ใดสนอกสนใจนะคะว่าขันมาฟะขันมาตอนนี้ได้ก็มานะคะแต่ว่าขันมาบ่ได้ก็ไปเบิ่งอยู่ว่าปีนะขันยังอยู่แม่นบ่
ครับ ครับครับ
<laughs> ฟาดงามอีหลี ตู้อยู่อยู่
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้บ่มีตำหนิหยังนะคะเบิ่งนอกเบิ่งหนังอู้ยแขนได้แขนดี <laughs> ว่ายังไม่แขน <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้ ค่ะ แม่นี่เท่าไหร่นี่พ่อ
สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดคือการท้องวะ
ก็แปดเดือน
อ๋อท้องแปดเดือนแล้ว
อืมห้อง
ผสมยังไว้
ห้องพ่อนอกย่างดี
พ่อนอกพ่อยังนะ
โพเลตบอก โพเลตของวิไลฟาร์มเหรอ
อ๋อโบเลย
พ่อนอก
อืมท้องแปดเดือนแล้วนะคะนี่เนาะ
แปดเดือน
อืมเบิ่งเบิ่งเรื่องหนานะคะ สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบห้าอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบสอง
โอ้ร้อยห้าสิบสองวะ อืม ร้อยห้าสิบสองนะคะ สีเขาเอิ้นสีหยังนี่สีดำ
สีดำแดง
ดำแดงดำตาล นะคะ
ดำแดง
ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าค่ะ
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้านะคะ
เชียงขวัญ
พ่อยังนะคะ
พอรอดเชียงขวัญ
พ่อรอดเชียงขวัญค่ะเลยสนุกสนใจโทรหาพ่อรอดพ่อรอดเอามาจากโตมือนี่
เอามาห้าตัว
หมดแล้ว
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือแม่ทองลูกที่เท่าไหร่เลยนี่คะ
ลูกสอง
ลูกสองเนาะ
ลูกสามที่ไป
ลูกสามสิบไปอ๋อค่ะ แม่เพิ่นลูกกระทบนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ตลาดเป็นจั่งใดคะ
ตลาดจะบ่ปานใดหรอก
อืมบ่ปานใด
เอองัวอ้วนขายง่ายอยู่งัว
อ๋อ
งัวจ่อยบ่ค่อยมีผู้ซื้อ
อ๋องัวโครงนี่บ่ค่อยมีคนอันนี้แต่ว่าอั่นกันงัวอ้วนก็คือ
บ่บ่ เออ พอได้ขายอยู่
พอได้พอได้นี่อยู่เนาะค่ะเพราะว่าแต่ละสายเลี้ยงเขาบ่คะ
ฮะ
สายเลี้ยงเขาบ่
บ่
สายเลี้ยงบ่เขาเลยบ่
ขายเรื่องเขาบ่เข้า มีแต่พ่อค้าซื้อกันเอง
อ๋อ นี่แต่พ่อค้ากับเวียดบ่ค่ะ
เนี่ย
อืม
เรียกก็บ่ทันได้มี
มื้อนี้เวียดบ่มีบ่
บ่บ่ บ่ทันได้เห็น
อ๋อ เวียดบ่ค่อยเห็นเนาะแม่นบ่ค่ะ
สงสัยนั่นตรุษจีนเด้อ
อ๋อตรุษจีนเนาะ อ๋อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ นะคะ นะคะเข้าไป ต่อค่ะ แปดสิบห้าร้อยนะคะเนี่ย <laughs> มาทานอยู่แล้ว พ่อสวัสดีค่ะ เอามาจากโตมือนี่คะ
หัวหาขายสอง
อ๋อใช่ค่ะเหลือเหลือตัวไหน เหลือนี่บ่หมูสาวนี่น้อยนี่บ่คะ เปิดไปโตเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวละสองหมื่น
สองถ่วนบ่คะ เหลือสองตัวนี่บ่ กับตัวนี้ตัวนี้กับสองบ่คะ
ตัวนี้ก็สองคือกัน
อ๋อ
ตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวไหนตัวนี้ อ๋อตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อย มันลูกพอไดค่ะมันคือราคาสูงกว่าเขา คะ
หัวขวด
ลูกออกฟอร์ดอ๋อสูงเท่าใดค่ะแต่ว่าซ้ำกันทั้งสามตัวเด้
ทั้งสามตัวร้อยสามสิบขึ้น
ร้อยสามสิบบวกนะคะ โอ้ซ้ำกันนี่ค่ะอันนี้สองถวนถวนนะคะมีแฟนซีอยู่คอ โอ้มีติดโบสนะคะ สองถวนถวน เพราะคนว่าสองถวนถวนนะก็จะน่าจะต่อรองได้อยู่ ต่อรองได้อยู่เนาะพอเนาะ พอฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสามค่ะ
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งพ่อพันธุ์มันวะค่ะพ่อพันธุ์บ้านสว่างนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อพันธุ์บ้านสว่างนะคะ อ่าหรือจะไปเบิ่งหน้าคอกหมาฟาร์มก็อยู่บ้านสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละเนาะนี่ค่ะเบิ่ง ซ้ำกันหมดเลยค่ะมื้อนี้ อืมขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ สายเลี้ยงบ่เข้าเพิ่นว่า แต่สิมีแต่พอค่ะซื้อกันเองนะคะ อืมมาถามกัน <laughs> นับเงินชัวร์ๆอืมนี่ครับแล้วสิถามเพิ่นเนาะสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าใดนี่ค่ะ
เปิดไว้แม่ลูกนี่
สองหมื่นสามพันเนาะค่ะอ๋อเด่นลูกเพิ่น อ๋อ อันนี้ลูกเพิ่นนะคะ อืมสองหมื่นสามพันลูกที่เท่าไหร่เพิ่นแล้วค่ะ
ที่สองครับ
ลูกที่สองอ๋อ ลูกเพิ่นได้จักปีเหรอเดี๋ยวพ่อปีไป
บ่ครับ
ลูกจัก
ลูกได้หกเดือนกว่า
อ๋อลูกงามอยู่ดิเนาะทรงลูกงามอยู่เด้หน้าโบสถ์นะคะอ๋อเขาเอิ้นงัวไทยกลางเฮาแม่นบ่คะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแต่ว่าทรงลูกงามอยู่นะลูกเพิ่นน่ะน่าจะมีทรง
ลูก
ผสมพอลูกผสมอยู่ดอก
ดีอยู่
อืมเพราะว่าลูกเพิ่นเป็นลูกกระทบเนาะแต่ว่าแม่เป็นไทยกลางธรรมดา ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามค่ะ
สามสามห้าสอง
สามสามห้าสองค่ะ
แปดเจ็ดสี่เก้าสามครับ
แปดเจ็ดสี่
ครับ
อ่าพ่อยังนะจ๊ะ
พ่ออาจครับ
พ่ออาจอาสามารถเนาะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่ออาจได้เอาเสียวเมียบ้านแล้วบัดนี้
ครับ เนี่ยแล้วดิครับ
อ๋อไปเบิ่ง
ไปเรียกตั้ง
ไปบอกว่าจะไปเลือกตั้ง ผู้ใดสนอกสนใจก็ไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นใดนะคะอยู่อาสามารถโทรหาเพิ่นก่อนนะคะ อันนี้เพิ่นจะเอาขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
มีแต่ซื้อเอารถ
นะคะ
ได้เยอะครับ
ต่อรองใดนะคะพ่อเอามาหลายบ่มื้อนี้
ประมาณสิบกว่าตัว
เหลือสองเหลือสามแม่
เหลือหลายอยู่ดิ
อ๋อเหลือหลายอยู่บ่มึงขึ้นรถโอ้โอ้ตรวจค่ะค่ะ เอาขึ้นรถแล้วค่ะกลับแล้วเพราะว่าเพิ่นจะไปเลือกตั้งเนาะเพิ่นฟ้าวเลือกตั้งเนาะค่ะโอ้ขึ้นง่ายค่ะ อืมค่ะ ไปต่อค่ะค่ะ อืมเบิ่งเบิ่งค่ะแปดโมงสิเก้าโมงแล้วนะคะ แต่ว่างัวก็ยังเหลือหลายนะคะ คนก็เหลือหลายอยู่ อืมไปเบิ่งเดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ่งในบรรยากาศข้างในค่ะเพิ่นว่ามื้อนี้สายเลี่ยงบ่เข้านะคะ เวียดนามก็บ่เข้าอืม ไปเบิ่งค่ะค่ะพอๆกันพ่อสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าใดคะพ่อนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแม่ลูกวะลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้วพ่อ
ผมต้นที่สอง
ลูกที่สองแม่พร้อมสมไปนี่
สมได้เดือนหนึ่งละ
อ๋อผสมยังไว้พ่อ
ผมโต
อ๋อผสมโตไว้เนาะอืมมื้อนี้พ่อเอามาหลายตัวบ่คะ
สี่ตัว
อ๋อตัวนั้นนู่นบ่เปิดไว้เท่าใดค่ะหมู่นี่
หมื่นหาก็หมื่นหก
อันนี้สิบห้าโอ้อันนี้สิบห้านะคะนี่ มันย้อนแสงนะ อันนั้นสิบหกมันว่าแม่นั่นแม่ลูกบ่แม่เดียว
วันนี้ว่าเสียเก่า
อืม
เออว่าเสียเก่าพันหา
ถ้าแยกแม่ถ้าแยกนี่เพิ่นเอาเกาฟันหานะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้สิบห้าสิบหกนะคะ นี่แม่นี่สิบหกนะ อันนี้สิบห้าค่ะ อันนี้คันแยกตัวเพิ่นต้องหันเพิ่นว่าอยากได้เก้าสิบห้า คันแม่ลูกมันสองหมื่นสองหมื่นเท่าไรก็พอ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
หกสามแปดสาม
หกสามแปดสามค่ะ อ่าพ่อยังเนาะค่ะ
พ่อเสิร์ช
พ่อเสิร์ชง้ออยู่ไสพ่อ
ทางพนมไพรไปแล้ว
ทรงบ่พ่อนี่
ไว้ส่งตัวน้องบ่ส่งสิได้เงินเพิ่นบ่
อ๋อ ทรงนะคะ
ย่างให้ข่อยเบิ่งกันอีพอ
นะคะเพิ่นเบิ่งงัวเพิ่นกันนะคะ
อีไม่ใหญ่เบิ่งแน่อีหล่ะ
ย่างให้เพิ่นเบิ่งแหน่อีหลาเพิ่นนะ
หุ่นดี
แอลชุดแอลชุดก็แม่ก็ลูกมันบอก
เมียกับลูก
<laughs>
ราคายอมเยามีตัวนี้
นี่ค่ะราคาย่อมเยานะคะ อันนี้คือสายเลี้ยงเพิ่นกับเขาอยู่นะ แต่ว่าก็เขาบ่หลายแม่นเพิ่นสายเลี้ยงอยู่ดอกมั้งแม่นบ่คะ
กัน
ค่ะ นี่ก็สายเลี้ยงนะคะของเพิ่น ก็สายเลี้ยง
สองพันสาม โอ้ยมันเนี่ยมันเลี้ยงเมียมัน เมียมันห่วงอยู่
นี่ค่ะ เพิ่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งลีลาพ่อค้าเพิ่นนายฮ้อยเพิ่นนายฮ้อยเพิ่นอันนี้นะคะสายเลี้ยงกับเขาอยู่นะคะ แต่เขาอาจจะเขาบ่หลายนี่ค่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เฮาก็จะไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นพากันนี่แหละค่ะ นะคะ บรรยากาศนะคะพาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้สายเลี้ยงกับเขาอยู่แต่ว่าอาจสิเข้าบ่หลายเนาะก็สิเข้าส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวถามแม่เนาะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เปิดไว้เท่าใดคะนี่
เปิดด้วยเงินสองพันหาค่ะ
อ๋อสิบสองนะคะ สาวน้อยจักเดือนเหรอบุ
สาวความระดู
อ๋อจักเดือนเหรอคะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือน
อ๋อค่ะสิบเจ็ดสิบแปดเดือนหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะ อืม สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบนะคะ
สามสิบ
ร้อยสามสิบห้าค่ะมื้อนี้เอามาหลายบ่คะฮ้อย
เอามาหลายตัวอยู่ค่ะขายเบิดแล้วค่ะ
เหลือตัวเดียวนี่
เหลือสองตัว
อ๋อโอ้ทางกำพุนนะคะ ค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะฮ้อย
ศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสองค่ะ
สองเก้าสอง
สองเก้าสองค่ะ
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์ค่ะฮ้อยหยังเนาะจ้า
หอยน้าละเอียดค่ะ
หอยหน้าร้อยเอ็ดผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยหน้านะคะส่งบ่ค่ะหอยนี่
ส่งค่ะ แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายส่งด้วยค่ะเพราะว่าเปิด
อ๋อก็คุยกันเนาะค่ะ
เปิดหน้าคอกไหมค่ะ
อ๋อราคานี่คือราคาเปิดหน้าคอกแต่ว่าคันส่งก็คือคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะผู้ใดสนอกสนใจสาวน้อยเนาะค่ะ ราคากับพอฟังเนาะต่อรองได้อีกอยู่ดอกเพิ่นว่าเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า
สายเลี้ยงเข้าบ่ค่ะมื้อนี้
ค่ะบ่ค่อยเข้าปานใด
บ่ค่อยเข้าแม่นบ่
งัวเนื้อขายดีค่ะ
อ๋อ งัวเนี่ยคือว่าอั่นเวียดนามบ่เข้าอั่นแต่ว่าอั่นเขียงก็ขายคือเก่าอ๋อค่ะ
ก็ขายดีคือเก่าค่ะ เพชรบุรีเพชรหยังเขาก็
อ๋อ พวกนายห้างทางเพชรบุรีทางหยังเพิ่นมาเอาเนาะค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ อ่า พามาเก็บตกบรรยากาศก่อนซื่อๆนะคะ แล้วก็สิไปเลือกตั้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ